สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ช่องเกษตรพึ่งตนครับอ่าสิมาอัปเดตอ่ากลุ่มแพะคลองตาสายเนาะครับ เพราะตะกี้ผมมาอัปเดตครั้งหนึงจะมีแค่สองฟาร์มเนาะพี่น้องแต่ตอนนี้เพิ่นเข้ามาประมาณสิบกว่าฟาร์มครับผมอ่าอัปเดตไปครั้งแรกอ่ะพี่น้องก็อยากมาเรียนรู้เนาะครับผมว่าอยากมาเรียนรู้อยากมาเรียนรู้การเลี้ยงแพะนำแล้วก็นี่อยากอยากมาศึกษานำแล้วก็ อยากได้แพะนำว่าซั่นครับผมแต่ตอนนี้เพิ่นก็มีเข้ามาประมาณสิบฟาร์มนะพี่น้องแต่ว่าบ่ทันเต็มดอกพี่น้องเพราะว่าอยู่ในนี่จะมีหลาย พื้นที่หลายครับผมเพราะว่าเพิ่นจะให้เป็น ให้ให้อยู่เป็นการโครงการของงานพระราชดำรินั่นแหละครับเนาะว่าให้มาอยู่ร่วมกันครับผม อ่าคิดตั้งอยู่บนนี้กับบ้านอยู่คลองตาสายพี่น้องเนาะก็อ่าถามอบตอบตดูเนาะเพิ่นเป็นหัวหน้ากลุ่มครับผมว่ามันเป็นมาจังไดล่ะจังไดย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วก็พี่น้องขอมาในสมาชิกนี่จักคนเนาะครับเนาะเอาพี่น้องไปถามเพิ่นได้ครับผม สวัสดีครับพี่อบตดุลครับผม สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมอ่า บอกพี่น้องแม่ว่าที่ตั้งนี่อยู่เมืองใดครับผมอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับที่ตั้งอยู่ที่ คลองตาฉายครับ
ของตาสายนะ
เป็นกลุ่มแพะคลองตาฉายพัฒนาที่ราบเชิงเขาครับ
ครับผมเป็นโครงการคำพูดได้แหละครับผม
โครงการพระดำริครับ
โครงการพระราชดำริเนาะครับเนาะ
ครับ
อยู่ในกลุ่มนี่ก็มีมีสมาชิกจักคนเหรอครับผมนี่
มีอยู่สิบ
สิบกว่าคนนะครับเนาะ
ครับ
สิบกว่าคนนะครับเนาะอ่ะอบตเดือนนี้มีแพะเข้ามาในฟาร์มมีจักตัวครับผม
ผมมีสิบห้าตัว
สิบห้าตัว
ตอนนี้กำลังหาแพะอยู่ครับ
อ๋อหาแพะอยู่
หาแพะ
<laughs> หา
มีอยู่ที่ฟาร์มก็ขายไปเพาะขาย
อ๋อ
ตอนนี้กำลังขายอยู่ขายให้เขาไปเป็นแม่พันธุ์
อ๋อครับผม แต่ก่อนเลี้ยงหยังอยู่ครับผมถึงมาเลี้ยง
แต่ก่อนก็เลี้ยงโคบานครับ
โอ้เลี้ยงโคบาเนาะครับเนาะอ๋อก็เลยได้โคบานยังเลี้ยงอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อ๋อแล้วก็มาหันมาเลี้ยงแพะ
ครับเลี้ยงแพะด้วยโคบานด้วย
อ๋อเลี้ยงแพะเลี้ยงโคบานด้วยครับผม
ครับ ครับ
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูแพะของอ่าอบตดูนะครับเนาะว่ามีกี่ตัวครับผมไปเข้าไปเบิ่งด้วยกันครับผม
ครับผม
ครับผมไปพี่น้องครับเข้าไปเบิ่งน้ำกันครับผม
ครับครับ
ว่ามันเป็นยังไงครับผม ก็ดีแล้วพี่น้องบรรยากาศดีครับผมนี่บรรยากาศดี เพิ่นก็มาหลายหลายหลายที่หลายอย่างก็มาร่วมกันครับผมเพิ่งอบตเพิ่นครับผม ตะกี้เขามาตอนนั้นเพิ่นบ่ทันเข้ามาเนาะเพิ่นก็จัดสถานที่ไว้แต่ตอนนี้เพิ่นเข้ามาแล้วนะครับผม นี่ครับผม
ผมมีแต่แพะเล็กไม่มีแพะโต
โอ้ไม่แต่แพะเลี้ยงเนาะอืม
ครับแพะเลี้ยงแพะ
อืม
น้อยๆครับ
อ๋อแต่แพะตัวเขาขายไปแล้ว นี่นี่พี่น้องพี่น้องนี่ครับผม นี่นะอบตถึงอ๋อนี่ครับผมอืมอันนี้อันนี้จะขวบไหนครับนี่
สามขวบสามเดือนสามเดือน
อ๋อสามเดือน
มีแต่แพะสามเดือน
อ๋อสามเดือนพี่น้อง
ไอ้ไอ้อย่างงี้มันสี่เดือนครับ
อ๋อนั่นสี่เดือน
ครับอันนี้สามเดือนเนี่ย
อ๋อนี่สามเดือน
อันนี้สองเดือนตัวเล็ก
<laughs> สองเดือน
ครับตัวเล็กสองเดือนครับ
<laughs> อ๋อ ส่วนมากจะเป็นมิตรตัวแม่นี่ใช่ไหมนี่ครับนี่
ครับตัวผู้มีสามตัวตัวเมียไม่แปดตัว
อื
อยู่เนี่ย
มตัวผู้มีสามตัวตัวเมียมีแปดตัว
ตัวไหนไว้ อยู่บนเราหรือเปล่า
อืม แพะนี่เขาเอามาจากไหนนะครับนี่ที่เขามานี่แม่
ก็เปลี่ยนแปลงซื้อในกลุ่มครับในกลุ่มกันเนี่ย
อ๋อในกลุ่มเขาก็มีจำหน่ายให้อ๋อจ้ะ
เป็นขยายพันธุ์ในกลุ่มครับเพราะว่า จะส่งออกนอกก็ไม่ได้เพราะว่าต้องขยายพันธุ์ก่อน
โอ้ขยายพันธุ์ก่อน
ครับเพราะว่าเราเราต้องการมีคนมาช่วยอยู่แต่ไม่มีใครมาช่วยทั้งราชการ
ครับผม อ๋อ
ครับครับ ต้องเอาในกลุ่มไว้ก่อน
เอาในกลุ่มไม่ก่อนนะครับเนาะเพราะว่าให้ในกลุ่มมันเต็มแล้วถึงจะจับจ่ายให้พี่น้องเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมครับผมพี่น้องครับผมในกลุ่มมันเต็มแล้วจำจับจ่ายให้พี่น้องนะครับเนาะ
ครับ
พื้นที่นี่เพิ่นจัดสรรให้จักไร่นะครับนี่
สิบสองไร่ครับ
สิบสองไร่นะ
สิบสองไร่แต่ที่อยู่มันมันสิบสิบคูหาสิบเล่าอ่ะสิบคอกแพะ
อ๋อ อ๋อสิบคอกแพะ
ครับ
อ๋อสิบคอกแพะ อืม
เขายังไม่ดงเลยดงเขา
ครับอันนี้ก็จะมีปลูกหญ้าไว้บ่ครับนี่
ครับต้องมีหญ้าเขากิน
อ๋อ
เราจะไปรอไม่ได้ต้องมีหญ้า เกิดหน้าฝนฝนตกฝนอะไรต้องมีหญ้ามันกินครับ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าไม่มีนะก็หน้าแล้งหากระถินตอนนี้หากระถินมันกินด้วย
อ๋อหากระถินด้วย
ครับ
อ๋อจะมีหญ้ากับกระถินเนาะครับเนาะ
ครับ
เออคล้ายๆกัน
หญ้าพวกนี้มันอยู่ได้พวกหญ้ามันกินเหมือนโคบานนะครับ
อ๋อ ครับผมอื
ครับ
มอันนั้นคอกเราทำคอกอย่างนั้นเนาะ
ครับมันขึ้นยังไงนะเล่าเขา
อ๋อเดี๋ยวเข้าไปดูคอกได้ครับผมว่าพี่น้อง
โอเคโอเคครับมาเลยครับ
ไปเบิ่งคอกครับผมหาเป็นตัวอย่างให้พี่น้องแนวทางเนาะหาพี่น้องอยากเฮ็ดคอกแบบใดคอกแพะครับผม นี่ครับผมคอกแพะเพิ่นครับผม นี่เลยครับคอกแพะเพิ่นครับผม
ครับนี่แหละไม่ไม่ต้องมีมุ้งมีอะไรมีที่นอนให้มัน
อ๋อต้องมีมุ้งด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อนี่พี่น้องเดี๋ยวจะผมท้ายรอบขางก่อนเด้อให้พี่น้องเบิ่งก่อนหาเพิ่นเอาไปเลียนแบบ
ครับเอาครับโอเคโอเค ไม่มีมุ้งไม่ได้เพราะมันยุงกัดตายเลย
อ๋อ <laughs> มีไก่ด้วยดิ
โรคหลังแข็งด้วย ครับไก่ไปไก่ข้างนอกครับ
อืม อืม
ไก่อยู่ข้างล่างไก่ไม่เกี่ยวกับแพะ
นี่พี่น้อง ไปเฮาเบิ่งเขาไปเบิ่งข้างในครับผมเฮาใส่ไม้หยังเฮ็ดนี่ครับนี่
ไม่ไผ่ครับ
อ๋อไม้ไผ่เนาะ
ไผ่ก็ไม่ยูคาครับ
อ๋อไปครับผมพี่น้อง อืมเฮ็ดคอกมาตรฐานเด้อคอกเพิ่นนี่
ครับ
โอ้มาตรฐานอยู่ดิพี่น้อง นี่ครับ โอ้มาตรฐานอยู่ครับนี่อืม
ไก่ไก่อยู่ข้างในนู่นตรงนี้เป็นคอกแพะแพะที่ว่ามันคลอดลูก
อื ม อืม
แต่คลอดลูกปุ๊บต้องแยกไปนู่น
อืม
ครับแพะท้องใหญ่ต้องแยกไปอยู่นู่นไม่ให้มาอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ แล้วก็จะแยกเป็นสัดเป็นส่วนเหมือนกันนะ
ครับผม
อ๋อ อ๋อเราทำคอกเดียวไว้สำหรับมันคลอดลูกเนาะ
ครับให้มันคลอดลูก
อ๋อพี่น้อง ครับผม ทำคอกเดียวทำคอกลูกอ๋อแล้วก็ใช่ตัวนี้เนาะตัวอย่างนี้เนาะ
ครับตัวอย่างรองนั่น ตีนแพะจะลงร่องเด้อแพะขาหัก
อ๋อผมผมผม
กลัวขามันหัก
ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยผมไปท้ายที่ที่อื่นมามีนะ
ครับ
โอ้พี่น้องนี่ครับถ้าพี่น้องเอาไปเลียนแบบก็ได้เด้อพี่น้องเด้อใส่ยางตัวนี้ครับผมยางตัวนี้เวลาแพ้
มันเดินยางไปยางมาน่ะมันขามดีบ่หักบ่ตกร่องบ่ตกหู
ครับ เวลามันยัง อ่ามันยังหูใหญ่สิเนาะอบตเนาะ
ครับ ครับ
มันจะบ่ลงนี่เนาะเพราะว่ามันนี่พี่น้องหูมันใหญ่นี่ครับ
ครับผม ลงก็ดีลองแอะขาหัก
เออเออเออ
เพื่อเฮานอนหลับนอนฝันมันก็หักหักแผลขามันหน่อย
ครับอ่าที่ว่าแพเฮ็ดอ่าไม้จังซี่บางโคมันจะอันขามันเนาะ
ครับ
มาตัวมันจะขาหักขาหยังเนาะเออป้องกันได้เนาะ
ครับ ครับป้องกันได้ครับเนี่ยมันเหนียวด้วยเนี่ยครับแข็งแรงด้วย
โอ้ นี่พี่น้อง ป้องกันได้เด้อนี่อืมแข็งแรงนี่พี่น้องนี่เด้อนี่
ครับ
เออพี่น้องตัวนี้เอาไปเลียนแบบก็ได้ครับผมซื้อไปเป็นตัวอย่างก็ได้เนาะนี่ครับผมอืม นี่เนาะ
บางคนก็บ่ร้อนหรอกผมต้องร้องว่าผมนอนรับแต่มันบ่ฮู้เรื่องนะ
ใช่ไหม แม่นั่นแล้ว
ผมต้องห้องไว้
เคยเห็นอยู่อันหลายที่ที่ว่าแพะมันเก็บขากันย้อนตรงนี้เนาะ
ครับนั่นแหละแพะขาหักแพะเป็นหยังบางคนบ่เข้าใจว่าแพะมันตกร่องตกปอง
อืม ครับ
ปองเพราะหยังปองเพราะเฮาบ่ได้ร่องตัวนี้มัน
อ๋อไปลองตรงอย่างนี้เนาะ
ห้องยางนี่ไว้มันบ่มีตก
อืมนี่พี่น้อง
มันยางบดขึ้นมันหยอกกันกระโดดรถเต้นมันก็บ่ตก
ครับผมจะมีเกลือแร่พร้อมเนาะ
ครับมีเกลือแร่ให้มันกิน
อืม
น้ำให้มันกินก็ต้องมีเกลือธรรมชาติด้วย
อ๋อ
เออครับเกลือ
น้ำน้ำเขาใส่เกลือยังจ๊ะ
เกลือดิบเฮาแหละเกลือเม็ดครับเกลือเม็ด
อ๋อนี่
เกลือบักเม็ดแก่คนลาวเนาะ
โอ้โอ้นี่บอกเกลือธรรมชาติด้วยติ
ครับ ครับ
อืม นี่พี่น้องเออเพิ่นก็เฮ็ดกับมาตรฐานดีเนาะอืม มาตรฐานแล้วก็คอกก็สะอาดดีเนาะ เออคอกสะอาดดีพี่น้อง
พวกนี้มันชอบไม่ได้กวดตอนนี้มากวดประสาทแล้วนี่
อืมก็สะอาดดีเนาะอื
พอแผลลงก็ต้องมากวดฉี่ลงสะอาด
ม อืมหลังคานี่เขาใช้ตัวไหนรองครับนี่
มีผ้ายานแล้วก็มีแสลมคุ้มบนครับ
อ๋อผ้ายางสแลม
ถ้าบ่มีแสลมมันก็ผุหมดเลยมันร้อน
อืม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 
ความร้อนมัน
อืมผ้ายางก็ใส่สแลมเนาะ
ครับ
ครับผม
ความร้อนมันบ่ธรรมดาคุมื้อนี้แดดมันบ่ธรรมดาเลย
เออ แดดแดดแดดแห้งเนาะแถวบ้านเฮาแดดแห้งเนาะ
ครับครับ
<laughs> พี่น้องนี่ครับผม อ้าพี่น้องนี่คอกแพะเพิ่นก็มาตรฐานอยู่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นใส่ตัวนี้พร้อมตัวอย่างเนาะตัวอย่างคุ้มว่าการแพะมันลงหล่องเนาะมันปวดมันตกขามันเก็บขานี่เนาะเออถ้าคอกได้เอาไปเป็นตัวอย่างก็ไปเฮ็ดได้ครับผมนี่ซื้อไปลองไว้ครับผมนี่ป้องกันแพะตกหล่องเนาะครับเนาะนี่ดีมากเลยครับผมนี่
ครับ
นี่ฮะนั่นนี่มันก็แยกคอกเนาะแยกคอกไว้
ครับเอาไว้
อ๋อเอาไว้แยกคอกไว้
ไอ้ไก่ไม่มีปัญหาดอกไก่เนี่ยมันเอาจะจับขายแล้วนี่ไก่มันเอามาแค่ชุดเดียวบ่มีไก่อีกเลยต่อไป
อืมอืม โอ้เฮาเฮาเออเฮาแยกคอกไว้พี่น้อง
ครับ
เฮาแยกคอกไว้ก็มาทางนี้
ยามมันจัดการไก่ออก
อืมแพะ แพะนี่ก็คุ้นดีนะ
ครับแพะมันอยู่กับคนครับ
อ๋อแพะอยู่คุ้นเนาะ
มันหยอกเขาอยู่ที่ล่ะ
อ๋อเดี๋ยวงาทีเนาะ
ครับ
อืมนี่พี่น้อง
เลี้ยงแพะก็มันเลี้ยงลูกอ่อนลูกน้อย วุ่นก็เฮาเนี่ยอยู่กับพ่อกับแม่อยู่แล้วก็เราแม่แม่อยู่น่ะ
อ๋อ ครับผมอืม อันนี้เลี้ยงได้จักเลี้ยงได้จักเดือนแล้วครับนี่อบต
ตอนนี้สองเดือน
บ่อันเจ้าเจ้าเลี้ยงนี่จักเดือนแล้วนะนี่
ผมผมมาอยู่นี่ได้ สองเดือนครับ
อ๋อสองเดือนเนาะ
ครับ
อืม
เพราะว่าน้องๆเขามาอยู่ก่อนผมก็ยังบ่เข้ามา
อืมแต่เขาบ่ทันวางเนาะ
ครับยังบ่มีเวลามา
ก็ มีเวลามาให้น้องๆก็บอก
ตอนนี้มา คือตอนนี้ว่างเต็มที่แล้ว
อ๋อร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องเขามาอยู่ดูแล
อ๋อ ครับผม
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเขามาดูดูแลร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับเพราะเขาเขาตั้งเขาเป็นประธานนะต้องมาตอนนี้เขามาอยู่
อ๋อครับผม เขาก็ต้องดูแลน้องๆเขาเนาะ
ดูแลลูกน้อง ครับ
ครับผม นี่เขาไปเมืองข้างล่างปะผมโอ้โอเคพี่น้องนี่เฮ็ดมาตรฐานอยู่
ครับผม
ฝนตกนี่บ่แช่ดอกพี่น้องคืออยู่
โอ้ยบ่มีแทะแทะบ่ได้แทะนี่
หนูมีแช่ครับผมอืม
แทะบ่ชอบน้ำ
แกบ่ชอบน้ำเนาะ นี่ก็
ลงไปลงไปเออวิ่งแล้วนี่
นี่กฐินกับมั่งสีเนาะพวกกฐินเนาะ
ครับกฐินเนี่ยเมื่อเช้ายังบ่ไปหาสินเลยไปหาแต่ของอื่นอยู่
อืม โอ้ นี่ครับผม อืม
เฮ้ย
มีกาแฟบ่
บ่มีแล้ว
นี่ครับ
แต่เล็กไม่ได้กินแล้ว แต่เล็กหมดแล้ว
ผมไปซื้อกาแฟมากิน
เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศครับผมบรรยากาศเนาะคุณ
มันจะไม่ได้นั่นด้วย ไม่ได้โอนกินนั่นนั่น
อืมเขามาหลายครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็เริ่มเริ่มเข้ามาแล้วครับผม ถ้าบดหน้าฝนหน้าแล้งนี่คือเต็มเลยพี่น้องนี่เต็มเลยล่ะเพราะว่ามันจะมีประมาณสิบฟาร์มตัวนี้เนาะเข้ามาสิบฟาร์มเนาะ
ครับ
อืมเดี๋ยวจะให้อันท่านอบตบอกเบอร์โทรให้พี่น้องเนาะหาเพิ่นจะมาเยี่ยมว่าอยู่บนนี้ตั้งบ่ได้อีกครั้งนึงเนาะครับเนาะเพื่อจะได้เข้ามาเยี่ยมหรือว่าจะมาสอบถามว่าการเลี้ยงแพะเป็นยังไงมั่งหาข้อมูลใน
ครับครับ
ในฟาร์มเพิ่นเนาะครับเนาะเอาอบตมาพี่มาบอกเบอร์โทรเพิ่นแหน่ครับผม
ครับครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์หกสามกับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ครับผม
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์
หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด
หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด
อ่า
อ่าซื้ออบตยังครับบอกพี่น้องอีกครั้งแน่ครับผม
อบต.อดุลศรีเขียวแก่
ครับผมตั้งอยู่ไสครับมองนี่ฟาร์มนี่แหม่
ตั้งอยู่ที่ คลองตาฉาย
ของตาสายนะ
ครับ
ครับผม ของตาสายตำบลยังครับผม
ตำบลหนองบักไฟ
ตำบลนกฝ้าย
ครับ
อำเภอวัฒนานคร
ครับผม
จังหวัดสระแก้วเนาะ
ครับ
ครับผมพี่น้องก็ฝากไว้ด้วยครับเด้อพี่น้องอยากเข้ามาเบิ่งแพะก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้เพราะว่าศูนย์อยู่นี่มันมีประมาณสิบฟาร์มเนาะเนาะอบตเนาะ
ครับ
มีสิบฟาร์มกับพี่น้องอยากโทรมาสอบถามได้หรือว่าอยากจะซื้อแพะก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับผมเพราะว่าเพิ่นก็มีอ่ะ มีลูกน้องเนาะมีทีมงานเนาะครับเนาะแต่ว่า
ครับเป็นทีมงานเป็นกลุ่มครับเออเป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มที่อบตเพิ่นเป็นประธานนี่บ่ครับผม
ครับผม
เพิ่นเป็นประธานของกลุ่มอ่าเลี้ยงแพะของตาสายเนาะครับเนาะ
ครับ
กับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับเด้อสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม